สวัสดีครับ อูดิเซอร์วิสครับ รีวิวเจ้า เสือ สองจุดห้า คันนี้นะครับ รับมอบแล้วนะครับ กระบะส่งออสเตรเลียนะครับ ส่ง ส่งมอบเรียบร้อยนะครับ คันนี้โปรเจกต์ก็คือคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลัง diff lock ของ Hiwin นะครับ ยาง สามสิบห้า เป็นสเต็ป สปริงหน้าแหนบหลังนะครับ คันนี้ ย้ายถังน้ำมันเดินท่อจัดให้ครบเซตนะครับ เป็นรถท่องเที่ยวแบบ กลางๆนะครับ ไม่ไม่ได้จัดเต็มมากครับ แต่ก็มี diff มี air lock ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไม่เต็มมาก แต่ว่ายางที่จะใช้ที่เลือกไว้ก็ยาง สามสิบห้า นิ้วนะครับ คันนี้นะครับ ก็กำหนดการทำก็สิ้นเดือนหน้านะครับ เสร็จ เพราะว่าในร้านก็มีหลายคันนะครับ ก็น่าจะปิดรับรับจ็อบแล้วล่ะครับ ดูดูดูท่าแล้วนะครับ เพราะว่า ตอน วันนี้น่าจะมีลูกค้าทำซูซูกิอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาวางคานคอยสปริงหน้าหลังนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ทางเราก็จะพยายาม พัฒนาผลงานของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ทาง ลูกค้าที่มาใช้บริการได้ผลงานที่ดีออกไปได้งานคุณภาพนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันเป็นกำลังใจและ อุดหนุน กันตลอดมานะครับ